ฮัลโหลฮัลโหลขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมนะ Tiger TV กับเกม Fortnite นะ ก็เป็นเกมแนวคล้ายๆกับ พับจี นะ คือโดดร่มแล้วก็ไปยิงกันนะ แต่ว่ามันก็จะมีระบบพวกอาการสร้างกำแพงได้ด้วยนะ เพื่อป้องกันการถูกการถูกยิงนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ก็ก่อนนี้ผมก็ลองไปเล่นมาแล้วสัก สามสี่ด่านนะ ก็ สนุกดี โอเค เกมนี้มันออกมานานแล้วแหละ สักปีสองปีแล้วมั้งจำไม่ได้นะ แต่ว่า ใน Epic มันเพิ่งแจกฟรีไง ผมก็เลยไปรับมาฟรีๆ ไม่ต้องซื้อ โอเค กำลังโหลดห้องอยู่ โอเคได้แล้ว โอเค มาแล้ว ตอนนี้เราก็กำลังจะรออยู่ อันนี้ก็เป็นแผนที่เมืองนะ ซึ่งแผนที่ใหญ่มาก ก็คือที่เป็นที่ดำๆเนี่ยก็คือสถานที่เรายังไม่ได้ไป แต่ว่าที่เป็นสีเขียวๆม่วงๆนี่คือไปหมดแล้วนะ แต่ดำๆคือเรายังไม่ไปไง โอเค ผมกำหนดหมู่บ้านโดยผมจะลงก่อน ลงหมู่บ้านไหนดี มันต้องหาปืน บินถึงนี่ถึงไหมอ่ะ มันจะถึงไหมเนี่ย โอเค เอ่อ ไปเลย มันจะมียานอวกาศด้วยนะข้างบนอ่ะ เออ เหมือนในหนังอะไรแล้ววะ จำชื่อเรื่องไม่ได้ ลำใหญ่คล้ายๆกับในหนังเรื่อง เรื่องอะไร Element โฟร์ หรือเปล่า จะไม่ผิดนะ เออ โอเค ซึ่งมันจะมียานอวกาศ ยานอวกาศเราขับด้วยนะ แต่ว่าผมไม่เคย ผมเคยลองมาขับ เคยไปลองขับแล้ว แต่ว่าควบคุมไม่ค่อยได้อะ เออ ยิงปืนไม่ค่อยถูก มันมีระบบการยิงให้ด้วย รู้สึกว่าบิน จะบินไม่ถึงนะเนี่ย ต้องกางร่มแล้ว อันนี้ร่มของเรา นี่ร่มยาน ยานยุคโอวะเนี่ย เฮ้ย มีคนลงใกล้ๆ อ๋อ ล่อนไป ล่อนไป อย่าเพิ่งมีคนลงเลยนะ ขอร้อง น่าจะมีคนลงอยู่แล้วแหละ น่ามีคนบินอยู่ เราต้องหาปืนได้ก่อน เออ ไอ้คนลงข้างๆเลย ไอ้บ้าเอ้ย นั่นในคน ว่า ลืมเปลี่ยนภาษา เปลี่ยนเป็นปืน ลูกกระสุน ลูกกระสุน ไอ้ ยิง เรียบร้อย เสร็จไปหนึ่ง เก็บ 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 นี่อะไร อุ้ย อืม แม่นกว่า เก็บ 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 ปืนพกเหรอ อะไรข้าวโพด ยาเพิ่มเกาะ เดี๋ยว เพิ่มเกาะก่อน เออ เพิ่มเกาะ เพิ่มเกาะ โอเค กระสุนมีแค่สามสิบนัด นี่คือระเบิดควันไม่เอา ไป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 วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปข้างในเป็นคนยิงกันอยู่ เราจะอ้อมไป เวลาเราสีมือพับจีเรามีอยู่แล้ว ให้ทักษะการเก่งในพับจีมาบวกเกมนี้ได้เลย นี่ปืนอะไรเนี่ย อุ้ย ได้ยินเสียงเท้าอยู่ เออเวลอัพ ว้ายว้ายโอ้ยพี่โดนยิง จะเอาหรือไง ฮะจะเอาหรือไง กินเข้าไป กินผักแล้วมีมีโอเคย้ายปืนมาไว้นี่ เฮ้ยเก็บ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  อ่าปึ๊บ มีกระสุน ปืนมีแล้วปืนนี้มีแล้วนี่ เก็บเก็บเก็บ กระสุนออกมาเยอะๆ อยากได้ sniper กระสุน เฮ้ยข้างๆเหมือนได้ยินเสียงเท้านะ เหมือนได้ยินเสียงคนกระโดดอ่ะ อ่า มีอะไรไหมมีอะไรอีกไหม ปืนอะไรคือลูกซองไม่เอา เพิ่มเกาะก่อน โดนยิงเกาะหมดเลยเมื่อกี้ แล้วตรงนี้มีของอยู่ เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว นี่กระโดดอยู่นั่นแหละ อืม อืมเก็บเรียบร้อยเก็บสองสวยงาม ได้ยินสักนานแล้วเสียงใครกระโดดสักที อุ้ย มีคนมา มีคนยิงกัน อืมกระโดดไปไหน ปืนพก อุ้ยมีคนมาอีก โอ้ยเชี่ย ยิงด้วยปืนอะไรวะ โอ้ยพลาด จบเลย โอ้ย พลาดจนได้ ไม่น่าเลย โอ้ย เมื่อกี้พลาดเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ซึ่งในเกมนี้มันก็จะมีไอ้เก็บพวกไอเทมนะจะมีพวกเป็นพวกเพชรเออ อาจจะเป็นเพชรประมาณนั้นอ่ะสามารถเป็นเพชรเป็นดาวเป็นทองคำอะไรเงี้ยเอามาลอกลอกไอเทมแลกของในการแต่งตัวได้นะเหมือนตุ๊กตาเนี่ยเอ่อพวกขวานพวกร่มชูชีพของผมเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวดูก่อน จะลงตรงไหนดี หมู่บ้านเดิมนี้ไหม เออไม่ดี ลองสุ่มดูดีกว่านี่ตรงก็ได้ โอ้บินมาแล้วจ้า ตรงนู้นมีเกาะกลางทะเลด้วย เดี๋ยวไปตรงนี้ก่อน ด่านแมปแมปมันกว้างมากเลยนะเนี่ย พอเวลเพิ่มขึ้นน่าเจอคนเก่งๆเพิ่มขึ้นนะเนี่ย เพิ่มเพิ่ม ข้างบนมีคนบินอยู่หนึ่งสองสาม เฮ้ยลมลมเขาเท่ว่ะลมเราเป็น ยู เอฟ โอ มีคนจะลงตรงนี้หนึ่งคนด้วย โอเคลงจอดตรงนี้ เรียบร้อย อันนี้ไม่ใช่ทุบได้นะ มันเอาทุบกำแพงได้ เพื่อหาอิฐไว้ก่อสร้าง อยากได้ปืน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  พยาบาลใหญ่ อ๋อ รถจะเอาไปไหนแล้ว อยากได้ปืนก่อน มีปืนไหม มีปืนให้ไหม ปืนปืนอยากได้ปืนอ่ะ ว้าว มามามาปืน เจ๋ง ปืนลูกซอง ยังดีไม่มีปืนถือ อุ้ยน่ายาน ยู เอฟ โอ ระวังมันยิงมันจะดูดตัวละครเราอุ้ยเสียงปืน ได้ยินเสียงปืนอยู่แวบๆ ปึ๊บปึ๊บมีกำแพงให้เข้าไหมเนี่ยอุ้ยมีกล่องสมบัติอยู่ เออระวัง ยู เอฟ โอ ด้วย ยู เอฟ โอ อย่าพึ่งนะ โอ๊ยนั่นไงเจ๊ไม่ โอ้ย โยนไปไหนเนี่ย มันมีคนเหรอ เมื่อกี้มันดูดใครวะ อ๋อกล่องกระสุน สวย เมื่อกี้มันดูดใครวะ เปิดประตู มีปืนไหม ปืนดีๆสักกระบอกนี่ไง ได้แล้วปืนดีๆ ชั้นบนมีอะไรบ้างไหม เอเคเหรอ อ่า ปืนกลจะดีที่สุด ขอทางออกหน่อย ไม่มีคนเหลือแถวนี้ อย่าเพิ่มเกาะ นี่ต้องมีคนแน่ประตูเปิด เออปึ๊บปึ๊บไม่มีคนเลยเว้ย คนไปอุ๊ยนั่นไงมาละทางไหนวะ อุ๊ย เฮ้ยเชี่ย สวัสดีอยู่นี่ อุ๊ย โอ้ยโดนยิงทั้งสองฝ่าย อุ๊ยแล้ว ส่งให้ที่ดีทั้งนั้น เรียบร้อย ตัวอะไรกระโดดอยู่อะ โอ้โห ส่งให้โคตรดี ส่งให้ถึงจากไทยเลย มีปืนอะไรดีบ้างไหม ว้าว เจ๋ง เอามา เป็นกระสุนก่อน ตัวอะไร อ๋อ มันกลายเป็นเกาะเต็มเลยนี่หว่า โอ้ เก็บ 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 โอ้ย เชี่ย เจอของดี อ๋อ มันได้แค่นี้สินะ เก็บได้สาม วาย ตึ๊ดตึ๊ด โก โก โก้ เหลือมาสี่สิบเอ็ดตัว เราเพิ่งฆ่าได้หนึ่ง ต้องหาของรุดเพิ่มละ อือหือ อ่า เรียบร้อย ไม่มีทางเหลือ อุ๊ย ถือปืนไว้ดีกว่า อ๋อ ข้างในปืนอะไร อุ๊ย นั่นเป็นปืนยิงระเบิด กระสุนกี่นัด มีกระสุนอยู่สองนัด โอเค ใช้อย่างประหยัด ดูแผนซี่ดิ อืม วงบีบไปทางไหนเอ่ย ตรงนี้มีการยิงกัน แสดงว่าพวกมีคนวิ่งผ่านไปแน่เลย มี sniper โอ้ย sniper ไปดีกว่า เก็บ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  อุ้ย อุ้ย เรียบร้อย นัดเดียวจอด นี่ จากแม่ สตรีมเมอร์ จำไว้ Tiger TV เว้ย ชื่อนี้ เฮ้ย ได้กระสุนมาเพิ่มแล้ว นัดเดียวมีล่วง ตอนนี้มีคนว่ายน้ำอยู่ไหม ตอนนี้เหลือมาที่เจ็ดตัว เพิ่งฆ่าได้สาม ว่ายน้ำว่ายน้ำ มองมาตุ๊กตานี่เหมือนเกโกโรยังไงไม่รู้วะ <laughs> อบอบ เกโกโรอบอบกระบวนการปวดโลก โอเค ไม่มีเสียงปืน ไม่มีเสียงคนวิ่ง ไม่มีเสียงยิงกัน โอ้ นี่ไงของสมบัติ เปิด เปิด ของดีแต่ของเต็มแล้ว อ๋อ นี่เพิ่ม อ๋อ ไม่เพิ่มวันละ เพิ่ม เพิ่มเลเวลได้ ครับ ตรงนั้นเหมือนมันมีคนตายอยู่ ตอนนี้เหลือยี่สิบสี่ตัว โอ้ เสียวหลังอ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เสียงมันน่ากลัวยังไงไม่รู้ ข้างหน้ามีหมู่บ้าน เห็นหมู่บ้านน่าจะมีคนอยู่ ตรงนี้มุมสูงเลยนี่ มีกล่องสมบัติได้ด้วย ให้ดูสิ มีคนบ้างไหม มี sniper นะเว้ย สร้างบ้านได้ด้วย ตรงนั้นมีคนอ่า ไหนอ่ะ ไม่มีคนเลยเหรอ ผมจะไปตรงไหนต่อเนี่ย เฮ้ย นั่นไง เห็นแล้วแวบๆ แต่ยิงไม่ได้ อยู่ไม่นิ่ง อยู่นิ่งๆหน่อยได้ไหม วิ่งหายไปแล้ว อุ้ย มันเป็นหน้าผา แต่ตกไปตาย ตึ๊บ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  ตอนนี้เหลือสิบหกตัว สิบห้าตัว เราจะต้องเอาแชมป์ให้ได้ วิ่งตามหลังไปได้ไหม มันวิ่งไปทางนี้นะเมื่อกี้ที่เห็นมันวิ่งไป ตอนนี้ตื่นเต้นมาก วิ่งที่โล่ง แคมป์แคมป์ นี่เหลือสิบสิบเอ็ดตัวแล้วเหรอ เออเห็นแล้วเห็นแล้วอันนั้นวิ่งออกมาแล้ว มันเห็นหรือเปล่าวะเมื่อกี้ กดผิด วิ่งไปไหน วิ่งมานี่หรือเปล่า เรียบร้อย โอ้โห ของดีทั้งนั้นเลย เก็บเก็บ อุ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ปืนนี้ นี่แหละ โอ้โห ปืนเทพ เหลือเก้าตัว มีคนวิ่งอยู่ มากดผิดอีกแล้ว วิ่งไม่รู้แล้ว มีคนวิ่งลงมา เฮ้ยเฮ้ย แวบเหมือนคนนะเมื่อกี้ อืม โอ้นั่นไง จะ เฮ้ยเหี้ยไม่โดน เฮ้ยมีคนอยู่ อ๋อไม่ใช่คนนี่เป็นหุ่น คนเหลือสี่คนนี่หว่าที่เป็นคนเนี่ยอยู่ไหนวะ อืม เอาดิ อยู่ไหนอยู่ไหน วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว อืม อีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งอยู่ไหนวะอีกตัวหนึ่ง หาที่เพิ่มเกาะ เติมเกาะ รับไว้ก่อน ใส่เกาะให้เต็มร้อยไปเลยตัวสุดท้ายแล้ว ไหนวะ เรียบร้อย โอ้ จบสำเร็จ โอ้ โอ้ย สำเร็จ ที่หนึ่ง อือหือ โอ้ได้ดาว นี่อะไรแท่งรูเทเนียมเหรอ อ๋อแลก แลกหุ่นได้โอเคโอเคเอาไว้แลกทีหลังแล้วกัน นี่มีอะไรอีก โลกิอื้อหือ โอเคครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะก็ได้ที่หนึ่งแล้วก็ดีใจแล้วเออถ้าเกิดถ้าชอบหรือฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อใจผมด้วยนะแล้วก็เจอกับเออแล้วค่อยกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะว่าจะเป็นเกมอะไรก็เดี๋ยวมาเราดูกันจะลองไปหาเกมอื่นมันดูว่าเออจะมีเกมอะไรที่สนุกเล่นได้มั่งนะโอเคก็คลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อนบ๊ายบายแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ